จินตลา เฮ้ยตัวไหนตัวไหนเฮ้ย ตัวไหนก็ หกหกบ่ ฮะ หกหกบ่ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
นี่อาจารย์ใหญ่อาจารย์มาละ
บอกอาจารย์มาแล้ว
ให้เห็นเด้อให้ชัด
จ้า
ให้คนถือสาปรากฏ
ครับ
ว่าต้นโพพันปีร้อยอันนี้หมื่นปีให้
โอ้ต้นโพพันปีเลยบ่นี่
พันปีหมื่นปีละเนาะเกิดมา
เกิดมา
ข่อยหกสิบเอ็ดละข่อยก็เห็นเลยเนาะ
ปู่ย่าตาทวดกะ
แม่ข่อย ร้อยปีกะแต่ก่อนเราก็ว่าเห็นเลย
เห็นเลย
กะสิแมนบ่แมนเป็น สามสี่พันปีละบ่
ว่าตรงนี้เป็นวัดเก่า
จ้า
วัดเก่าเป็นป่าช้าเก่า
เป็นวัดเก่าบ้านเก่า
ป่านเก่าป่าช้าเก่า
จ้า
อ๋อ
กะอยู่บ่มีสุขกะย้ายไปพุ่นแหละบ้านบ่เขา
แต่ก่อนหมู่บ้านนี้มาตั้งอยู่นี่แล้วอยู่บ่มีสุข
จ้า
คือว่ามีแต่ความทุกข์ก็เลยย้ายออก
มีแต่ความทุกข์
ก็เลยย้ายออก
ก็เลยย้ายไปพุ่นแหละ
อ๋อสงสัยมาทับที่เพิ่นเนาะ
จ้า
จินตลาขอบอนเจ้าแม่นางนอนจักเพลงหน่อย ช่วยทีมฟุตบอล
ขอขอว่าท่านได้มันบ่ท่านออก
บ่
จ้า
ช่วยทีมฟุตบอล
ให้ให้ถือหวยก่อน
ให้ถือหวยก่อนเนาะ
จ้า
อ่ะฟังเพิ่นให้เพิ่นล่ำเบิ่งก่อนเนาะ
จ้า
ไปฟังหมอลำก่อน
จ้า
จินตลามองเห็นตัวเลขไหมมองเห็นมองเห็นเลขไหม
ฮะ บ่บ่ท่านเห็นซ้ำจ้า
บ่ทันเห็นเลขเลยบ่
จ้ากำลังแนมหาอยู่นี่
แนมหาอยู่
จ้า
อืม
แนมอยู่เขาบ่ท่านโพดหวะ
แนมหาบ่ทันพ้อ
จ้า
ถ้าพ้อตัวใดบอกหน่อยเด้อ
เขาก็สิเข้าความฝันวะเนาะ
ฮะ
เขาก็สิเข้าความฝันไปบอกอยู่เฮือนแหละเนาะ
บ่
คันเขาสิให้นะ
ตรงพวงมาลัยอะตรงพวงมาลัย
ก็แนมบ่ท่านเห็นใด
ต้นบักพร้าวเด้
หาโชคหามาแล้วเนาะมาหาโชคหามาเนาะ
มหาโชคหาหมาน
จ้า ขอนำกกโพต้นพันปีสามพันปีแล้วเนาะ
อ๋อ
ลูกหลานมาขอ
สาธุ
ขอโยมมือนบให้ได้เด้อสามโตเด้อ
สามตัวตรงๆเด้อ
เออสามโตตรงตรงๆเด้อ เจ้าแล้วรางวัลเจ้าแล้ว เออรางวัลมาแล้วนะ
รางวัลมาแล้ว สามโตแหละ
เนาะ
แมน
แอนเดอร์แบนทงไผ่โดนเลย
เอ้าผ่อนซอยเพิ่นแน่จินตลา ขึ้นผ่อนซอยเพิ่นแน่ไป ไป ขึ้นผ่อนซอยเพิ่นแน่ ไปจินตลาไป
เออไว้
ลุกขึ้นผ่อนซอยเพิ่นแน่
เออเออข่อยอย่านบข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยสิบาปข่อยเฒ่าแล้วเออสิ
เออ เออเอา
สิให้สักลำก้อนหนึงแหละเว้ย
เออให้จินตลาสักเพลงก่อน สาธุสาธุอ่ะจินตลา อืม อ่า อ๋อจินตลามาแล้วครับจินตลา บ่แม่นจินตลาพูดลาบเด้อจินตลา จินตลา ตัวนี้จินตลาบ้านยังเกาะ บ้านหัวเขาจินตลาบ้านหัวเขา อ่า อืม อ่า อ่า เชิบ บุญดูเอวจินตลาก็รู้ มาแล้วครับอีกคนหนึ่งมาแล้ว มาแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ยาย สาธุสาธุรวยทุกคนรวยทุกคน เอาหวานเนี่ย สาวกินเอาหวานเนี่ย ดูนะครับคุณผู้ชมนะครับจินตลาเคยถูกสิงร่างตรงนี้แล้วหลายครั้งต่อหลายต่อหลายครั้งนะครับ ต้องดูนะครับอาจผมว่าเที่ยวนี้จินตลาอาจจะถูกสิงร่างแล้วก็ได้นะครับ ถ้านะเอาแล้วนะครับ ผมว่าจินตลาอาจจะถูกสิงร่างก็ได้นะ คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับสาธุสาธุตรงนี้เป็นต้นโพ วัดป่าช้าล้างเก่านะครับ อืม ใช่แน่นอนนะครับนี่นะครับ ถูกสิงร่างแน่นอนแล้วครับว่าจินตลาอาจจะโดน อ่าเจ้าที่ สิงร่างเดี๋ยวดูนะครับจิน ถูกสิงละถูกสิงร่างแล้ว ถูกสิงแล้ว สาธุสาธุนะครับพิมพ์สาธุสาธุนะ ตัวไหนตัวไหนจินตลาตัวไหน บอกด้วยครับ เดี๋ยวกำลังจ้องอยู่กำลังจ้องอยู่ จินตลาจะมองเห็นแล้วเออจะเห็นแล้วจะเห็นแล้ว อืม จะเห็นเออ อาจารย์อู้ก็เขาเหมือนกันนะ อ่าขอคนละแชร์นะครับ ตัวไหนน้องตัวไหนน้องจินตลาเนาะ บ่ทันชัดบ่ทันชัด บ่ทันชัดบ่ทันชัด อ่ะ โอ้ ตัวไหน ต้องพูดดิ เอาผมขอทางนี้ก่อนนะ
มันจะเป็นมูแล้วเนี่ยเนี่ย
จินตลาเอา เอากระดาษไหม จินตลากระดาษไหมเอากระดาษเขียนไหมครับ
นะครับผม เอฟ ซี นะครับเห็นตัวไหน คอมเมนต์มานะครับ ครับพี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้าไปเพราะว่าล่วงมาตัวหนาแอดนะครับเนาะแอดหยิบมาเบิ่งนะครับเพื่อเห็นตัวเลข
ไปแล้วครับ อืม อืม
แต่ว่าแอดก็เห็น
จินตลา
นะครับ คล้ายๆเป็นสองห้าครับพี่น้อง
ขอสามตัวเด้อจินตหราเด้อ
น้องเลี้ยงอยู่ เมื่อวานนะครับเลขราวเสียดายมากนะครับ เลขราวของหลวงพี่วินเซนต์นะครับสองเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยนะครับ
หืม ตัวไหนจินตหรา
นะครับเลขราวของหลวงพี่วินเซนต์เมื่อวานนะครับผมเข้าตรงๆนะครับ สองเจ็ดศูนย์จะไปดูตรงนู้นก่อนนะครับ
ฮะตัวไหนตัวไหนเหรอ
ฮะ
ตัวไหนก็
พูดพูดนะ
หกหกบ่
โอ้โห
ฮะ
ฮะ
หกหกบ่
แต่มันเสียดายเมื่อกี้เนาะ พูดพูดนะ
กุกรุ
พูดพูดนะ
เอาแม่นแม่นเด้อจินตหราเด้อ ขอแม่นแม่นขอแม่นแม่น
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนนะ
เอาเยอะก่อน เอา ฮะ สาธุเอา ฮะ
ท่านให้มาแรง
เพิ่นบ้านให้
เออ
เพิ่นสิไปให้มื้อใด
มาแรงสิเข้าฝัน
เพิ่นว่าสิไปบอกมื้อแลง
จ้า
เพิ่นสิไปหา
ให้เงาเงา
เพิ่นว่าจะได้เกาะ
ให้เงาเงา
ให้แบบ
ให้แบบบ่ฮู้
ให้แบบบ่ฮู้
จ้า
เพิ่นว่ามื้อแลงสิไปเข้าฝัน
มาแรงเขาสิเข้าฝัน
อ๋อมื้อแลงเพิ่นสิไปหาอยู่บ้าน สาธุสาธุเด้อเจ้าปู่เด้อ จ้าสาธุสาธุ สาธุ ฮะ
ถ้าเบิ่งมันสิเข้าฝัน
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิไปเข้าฝันมื้อแลงเพิ่นสิไปบอกมื้อแลง
จ้า
อ๋อ จ้าเอาล่าเพิ่นจินตหราสาธุกราบลาเพิ่นเด้อ
สาธุแล้วได้กลับล่ะ
เพิ่นไปหามื้อแลงบ่
พ่อปู่เขาสิเข้าฝันมาแล้ว
อ๋อเพิ่นสิไปเข้าฝันมื้อแลง
จ้า
ถ้าได้สามโต้ตรงๆก็บอกให้เด้อจินตหราเด้อ
จ้า
จ้าสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ